ตามตามตาม
ตาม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 
ตาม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 
ตาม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 
เพจ Facebook Army Military Plus ซึ่งเป็นเพจที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดครับผู้ชมครับได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอของทหารกัมพูชา ซึ่งเป็นการฝึกของทหารพลร่มรบพิเศษของกองพันคอมมานโดที่หนึ่งแขนงขนส่งทางอากาศหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง เอส เอฟ เก้าหนึ่งหนึ่ง แห่งกองทัพบกกัมพูชาที่จังหวัดพระตะบองพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าหากมีรบรอบสามเสียมเจอแน่เราบุกถึงกรุงเทพด้วยเฮลิคอปเตอร์ที่ทรงพลังอย่างดุเดือดจนเอาชาวเน็ตไทยอดขำไม่ไหว
ตามตาม
ตาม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 
ตามตามตาม
ตาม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 
ตามตาม
ตาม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 
เฮ้ย ไมกี้หนึ่งไมกี้สอง อัลฟาศูนย์ศูนย์บราโวศูนย์ศูนย์กับซีโร่เปลี่ยน
ยิงยิงยิง ยิงไปยิง ยิง ยิง
มุมชิดศูนย์มุมสูงหกสิบสองระยะสี่ร้อย เครื่องยิงระเบิดตั้งเครื่องยิง
อันฟ้าป่าสักหรือยังอันฟ้า
สามเจ็ด
และนอกจากนี้ครับทางเพจครับยังได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอพร้อมกับระบุข้อความว่าพื้นที่ชายแดนขณะนี้น้ำสำหรับอุปโภคบริโภคเริ่มขาดแคลนเนื่องจากกำลังย่างเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งยังนับว่าไทยเราโชคดีที่ทหารไทยยังมีหลวงพ่อและชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันเจาะน้ำบาดาลเพื่อประคับประคองกำลังพลในพื้นที่ส่วนทหารเขมรเพื่อนบ้านครับก็ต้องหาทางดูแลกันเองตามอัตภาพและกำลังที่มี
ទីអស់បងប្អូនចង់ថតដែរដែរតែផ្លូវវាដើរមកឃើញទៅវាមកចិត្តវាអត់មានអីបងប្អូនលឺចូលបាយធ្វើដំណើរឡើងភ្នំចុះភ្នំមានអីបាក់ចឹងបងប្អូនចេះអស់និយាយស្រួលបងប្អូនអើយអ្នកមកជួបមក
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ